สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Sims 3 Sword Art Online นะครับ ก็อ่ามาเปิดกันใน part แรกเลยนะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าสองคนนี้มายังไงหรือว่าเป็นใครเนี่ยก็ให้ไปดูที่ The Sims 3 Yaoi เลยก็จะรู้ว่าสองคนนี้คือใครอ่าสองคนนี้ก็คือลูกบุญธรรมของอ่าลูฟี่และโซอี้นะ ก็ชื่อ Kirito กับอา Asuna อืม ตอนนี้ก็อาอยู่ในบ้าน โอ้โห ตอนนี้ภาพสวยมาก ภาพสวยมาก ภาพสวยมาก เดี๋ยวรีวิวบ้านให้ดูดีกว่า นี่ก็เป็นบ้านที่ โอ้โห ไปโหลดมานะ อือหือ สวยมาก บ้านหลังนี้ แต่ของมันเยอะมาก ทำให้ดูแหลกๆไปนิดนึงเนาะ โอเค อืม อันนี้ก็เป็นชั้นแรกนะ จะเป็นห้องรับแขก ห้องอาหาร ห้อง ห้องอาหารนี่ชอบมาก โต๊ะสวยมาก อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นห้องน้ำ อันนี้ห้องครัว อืม อันนี้ก็ห้องนอน ห้องนอนมีหลายห้องมาก อันนี้ก็เป็นห้องใต้หลังคา นี่ตรงนี้ ก็มีสองชั้นนะ ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ อ่า เป็นบ้านวันคริสต์มาสนะ ที่ดูอบอุ่นดี อืม แล้วทั้งสองทำอะไรกันอยู่นะ คุยกันหน่อย คุยกันหน่อย พูดคุย อ่า แล้วเราก็ได้เอา อ่า คาซามะมาด้วยนะ เพราะว่าถ้าเล่นซิมแค่สองคนเนี่ย มันก็จะไม่มีอะไรน่าสนุกใช่ไหมล่ะ แล้วเอาเลยยูนิคอร์นมาด้วย ที่แรกกะว่าจะเลี้ยงหมา แต่หมามันดูไม่หนุก เลยเอาแบบยูนิคอร์นดีกว่า อุ้ย ภาพไม่โหลด อ่า ส่วนชุด Asuna เนี่ยที่แรก ก็คือเราไปโหลดชุดของ Asuna ที่แบบที่แท้จริงมาแล้ว แต่ว่าชุดมันดูรกๆก่อนเลย เราเอาชุดอาริไปก่อนแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ เอา เอาชุดอาริไปเลย <laughs> เพราะชุด Asuna มันรกๆอ่ะ ส่วน Kirito เนี่ยก็หาชุดอย่างนี้แหละ เพราะมันดูคล้ายๆแล้วแหละ ต้องนั่งละ อืม ไปดูทีวีดีกว่า อืม ทีวีอยู่ไหนเนี่ย ยังไม่ค่อยชินกับบ้านใหม่เลยนะ อ่ะ อ่ะ นั่งก่อน นั่ง เอ้า งีบ มานั่งก่อน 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 โอเค มานั่ง นี่ เดี๋ยวจะให้ดูหน้ากับ Kirito กับ Asuna ชัดๆนะ อืม ไม่รู้จะให้ดูมุมไหนอ่ะ ดูโทรทัศน์ นี่ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าชัดๆนะ นี่ Kirito หล่อมากเลย ใช้เวลาสร้างแต่ละซิมเนี่ยสร้างแล้วก็ค้างมากมาย ทั้งเกมค้างเกมหลุดกว่าจะได้มาขนาดนี้ อ้อ สร้างแทบเป็นแทบตาย โดยเฉพาะ Asuna เนี่ย Asuna เกมหลุดบ่อยมาก Kirito โอ้โห หล่อมากเลยใช่ไหมล่ะ หลายๆคนคงชอบนะ สัญญาณไม่ดีเหรอ โทรทัศน์ถูกๆ ทำให้ภาพไม่ชม ทำให้ภาพไม่คมชัด อ๋อ ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ทีวีดูได้ก็ดูไปก่อนนะ หรือว่ามีนิสัยไอ้นี่หรือเปล่า ไม่มีนี่ นึกว่าจะมีนิสัยร่ำรวย อ๋อ นี่ไง นอนมันกองเงินกองกองทอง แปลว่าจะต้อง
Franj.
หรูๆใช่ไหมล่ะ
Barenzica. Hoops.
เดี๋ยวซื้อให้แล้วกันเอาเครื่องนี้ไปก่อน
Lempus Vilper Cliff.
อืม จะทำยังไงกันต่อดี อ่า นี่ Asuna อยากจะใช้ห้องน้ำ มาใช้ห้องน้ำเลย Kirito หล่อมาก Kirito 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 <laughs> หน้าโคตรเกาหลีเนี่ย นี่แล้วก็ใส่อะไรนะ ต่างหูเหรอ ใส่เอาไว้เพื่อความเท่นะ
Snaggle Wix Osh.
อันนี้ Animation Player อ๋อ
Epi. Franj.
มันดูสภาพอากาศเหรอ มีอย่างอื่นไหมอะ
Lempus Vilper.
การ์ตูนหันษาดูการ์ตูนดีกว่า อ่า Asuna Asuna นี่เป็นห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำ Asuna ง่วงนอนแล้วเหรอ นี่ห้อง Asuna ห้องนี้ ห้องนี้สวยมาก เนี่ย เป็นห้องนอน ห้องนอนมีหลายห้องมากเลยนะ นี่มีทั้งห้องนี้เป็นห้องใต้หลังคา แหลกนิดนึงนะ เพราะของมันเยอะมากเลย แล้วก็มีอันนี้ <laughs> โอ้โห ไม่รู้จะเยอะไปไหน เยอะมากเลย นี่ห้องนี้สวยมาก อย่าชอบห้องนี้ที่สุดแล้ว อ้าว ชุด ไม่ได้ซื้อไอ้นี่มาให้ดูดิ ซื้ออะไรนะ ซื้อที่เก็บผ้า เขาเรียกว่า ตะกร้าเหรอ อืม นี่ก็ดูทีวีไป อ๋อ บวกสิบ ไอ้นี่เลยอ่ะ โอเค เราไปดูคาซามะกันบ้างดีกว่า อ่า ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะ อ๋อ ตอนนี้อยู่เมืองซันไลท์ทิศนะ ซูมออกให้ดูนะ นี่อยู่เมืองซันไลท์ทิศ ดีไม่ดีอาจจะเจอ อาจจะได้เจอปราสาทแฮร์รี่พอตเตอร์นะ อืม โอ้โห ซูมเข้าแล้วซูมออกภาพไม่โหลดเลยอ่ะ ก็เข้าใจนะ คือบ้านหลังนี้ mod มันเยอะมาก โอ้โห ภาพโหลดช้า อ้าว Asuna Asuna เป็นไรอ่ะ รับ quest ไปเหรอ นอนต่อดิ เอ้า ไปไหนอ่ะ ไม่ไป ไม่ไป ไม่ดูทีวีแล้วเหรอ อยากไปเที่ยวหรือเปล่า เอาไปเที่ยวดีกว่า อ๋อ ที่นี่ก็มีงานเทศกาลอยู่นะ แต่ว่านี่ไง หรือเปล่า อืม ก็มีหลายที่ให้เที่ยวอยู่นะที่เนี่ย อันนี้คือ อาชญา อาชญากร อ่า นี่คือร้านอาหารหรือเปล่า คือเมืองสไลด์ทิศเนี่ย แทบไม่เคยมาเลยนะ อืม ไปที่ไหนดี สวนสาธารณะไหม โอเค ไปคนเดียวก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องเอา Asuna ไปหรอก อ๋อ Asuna ก็ค้างเหรอนะ โอ้ย Kirito ไม่โหลดอ่ะ ซูมออกดีกว่า อ้าว ขึ้นแท็กซี่เหรอ ลืมซื้อรถให้เลย <laughs> ลืมซื้อรถให้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อให้ part หน้า ก็เพิ่งไปลงบ้านมาใหม่ แล้วก็ยังไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย เอ้า Asuna ค้างเหรอเนี่ย ตอนนี้ทั้งสองคนก็ยังว่างงานอยู่นะ ยังไม่มีงานเลยนะ อ้าว Kirito ไม่โหลดอ่ะ อ๋อ นี่เป็นหอดูดาวที่แฮร์รี่พอตเตอร์เคยมานี่หว่า ลืมไปเลย นี่ไงที่แฮร์รี่พอตเตอร์เคยมากับเฮอร์ไมโอนี่ที่ว่ามาดูดาวตกกันอะ เนี่ยที่มาส่องดูดาวกันตรงเนี้ย โอเค โหลดหรือยังเนี่ย โอเค โหลดแล้ว อ๋อ นี่มันชุดทางการนี่หว่า ชุดเอาไว้แต่งงานกับ Asuna แล้ว Asuna ทำอะไรมั่งยังอะฮะ ช่างมัน อืม เอ้ย ดีใจเหรอ เป็นดาราเปล่าคนเนี้ย มันจะเป็นนี่ อืม เราจะทำอะไรกันดี อ๋อ ไปคุยไหม คนนี้ใครนะ ไปตีสนิทดีกว่า ว่าในเมืองนี้รู้จักกันแค่ Asuna กับ กับ Asuna กับคาซามะ ก็รู้จักกันแค่สองคน แล้วนี่มาคุยกันหน้าห้องน้ำหญิงเหรอเนี่ย เอ้ย
Ibijab.
Ufba.
อ่าแล้ว Asuna ยังค้างอยู่อ่ะ เดี๋ยว reset ซิมให้ อืม เป็นมิตร นินทา เราต้องตีสนิทคนในเมืองนี้อะนะ แต่ว่าห้ามจีบกันนะ
Luna.
สนุกสนาน ทำหน้าตลก รู้อะไรไหม อะไรเนี่ย เป็นคนที่ร่ำรวยไม่คาดฝันเลยนะเนี่ย ที่นี่ไม่มีใครเลยเหรอ เอ้ย ยังไงเจอคนแก่คนหนึ่งไปตีสนิทดีกว่า เมืองนี้น่าจะมีแฟรี่หรือว่ามีพ่อมดแม่มดหน่อยนะ โอเค ไปตีสนิทกับคนนี้อีก โอเค เดินเร็วเร็ว แล้ว Asuna ยังค้างอ่ะ <laughs> มันเป็นที่อะไรอ่ะ หรือซิมอาจจะไม่ไอ้นี่ก็ได้ โอ้แล้วนี่ใครเนี่ย ยังไม่โหลดเลยนะเนี่ยคนเนี้ย
Siba. Luba.
โอเค อืม ชักกะบ้า
Sawota. Lilid.
ชักกะบ้าอีก
Oh, Lilid.
<laughs> แล้วก็สนุกสนาน
Chakafan.
อืม ทำอะไรดี ชมวิดีโอสนุกสนุก เราต้องตีสนิทเขาไปเรื่อยๆอะนะ Asuna ก็หิว สำหรับไปดู Asuna ดีกว่า โอ้ยไม่โหลดอะเดี๋ยวขอใส่สูตร Reset Sim ก่อนนะ R E S E T S I M Reset Sim Asuna เนาะ Asuna จังปึ๊บโอเค มันก็จะ Reset Sim นะ อ๋อเฮ้ยรถไอติมรถไอติมรถไอติม ซื้อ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  อยากจะทำงานเป็นหมอดูเหรอ หรือว่าอยากดูดวง ไม่รู้เหมือนกันเนาะ บ้านหลังนี้โหลดจากเว็บ ไอเนี่ยนะ เว็บของต่างประเทศอะ ชื่อเว็บอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่บ้านหลังนี้สวยอยู่นะเนี่ย แต่อาจจะแหลกสักนิดนึงเพราะว่า อืม คอมเรามันก็ต้องแรงนิดนึงเนาะ อ๋อ เอาอะไรดี ชาเขียว ช็อกโกแลต อ๋อ ก็มีอะไรเนี่ย มีแบบสายรุ้ง มี เราเอาแบบโคนดีกว่า
Ooh, Utaji.
โอ้ย ผมจมเข้าไปในตัว Asuna แล้ว โอ้ย กลับบ้านเลย Kirito ว้า ไอติมอร่อยจังเลย งำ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  เออ เมืองสไลด์ทิศเนี่ยตอนเย็นเนี่ยจะสวยมากๆเลย โอเค อร่อยไหมนะ Kirito หิว Kirito หิว Kirito อุ้ยอุ้ยอุ้ยสลับผิด ว่าจะสลับเข้าไปในบ้าน โอ้ย Kirito หิวใช่ไหม โอเค เสร็จแล้วก็อาหารจานด่วนเลย เอาเป็นซุปกระป๋องเลยแล้วกัน Asuna Asuna ต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไรเนาะ ถ้างั้นก็ไปนั่งกับ Kirito ไป ไปนั่งมอง มองตาดูดาวดาวตกกัน <gasps> นี่ห้องครัว ห้องครัว ไม่เปล่า อืม ห้องครัวก็เป็นบ้านที่สวยงาม <laughs> เออ ว่าจะพูดว่าอะไร งงจังเลยต้นคริสต์มาสอันนี้มันไม่โหลดอ่ะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะที่โหลดมายังไม่โหลดเลย เอ้า ขนมปัง ทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> เอ้ย จะกินขนมปังหรือจะกินอะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวลบออกแล้วกันพวกเนี่ยลบออก ลบออกให้หมดเลย Asuna Asuna นอนก็ได้นะ นี่ นี่ตรงนี้ก็มีเตียงอีก จะนอนเตียงไหนก็ได้ไม่เป็นอะไร นี่นอนหลับเลย ว้าว อร่อยจังเลย อืม มาหาตู้เย็นนี่ก็ดีเหมือนกัน อ่า ตอนนี้กิน กินแล้วซิมก็จะเก็บจานเอง เพราะว่ามีนิสัยรักความสะอาด ต่อไปขับถ่าย ขับถ่าย ขับถ่าย ห้องน้ำมีสองห้องน้ำมั้งถ้าจำไม่ผิด หรือสามห้องน้ำ นี่ห้องน้ำอันนี้ แล้วก็ห้องน้ำอันนี้ด้วย ข้างบนมีห้องน้ำไหมนะ จำไม่ได้ละ ไม่น่ามีนะ มีแต่ อ่า ชั้น ชั้นล่างเนาะ เฮ้ย จะฉี่เหรอ อ่าฮะ ซิมนั่งฉี่ <laughs> นี่ อา Asuna เวลานอนก็จะเปลี่ยนทรงผมด้วย เห็นว่า เป็นทรงผมของเฮอร์ไมโอนี่อะนะ อืม ว้า เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็ต้องล้างมือ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวบีบสิวด้วย เป็นหนุ่มหล่อก็ต้องหน้าใสกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อ่า ต่อไปก็ อ่า ไปนอนห้องใต้บันไดบ้างไหม เอ้ย ห้องใต้หลังคาดิพูดผิด <laughs> ห้องใต้บันได <laughs> ว้า หล่อแล้วสินะ นี่ก็จะขึ้นว่าเสน่ห์ดึงดูดจากการแต่งตัวที่ดูดี โอเค part นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ แค่จะเป็นการเปิดตัวของทั้งสองเฉยๆ เอ้า แล้วซิมขึ้นบันไดยังไงน่ะ เหาะขึ้นไปเหรอ ไม่เป็นไร นี่ชุดนอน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  นี่ โอเคก็ต้องหลับไปอะนะ นี่คาซามะ โอ้โห ฝนตก เออ แล้วก็เปลี่ยนคอกม้าใหม่แล้วนะ เป็นแบบหรูกว่าเดิมเลย อืม คาซามะ อยากออกกำลังกาย มีรู้ รู้สึกว่าซื้อลูกบอลให้อยู่นะ ลูกบอลไปไหนอะน่ะ นี่ไงลูกบอล เมื่อกี้หาไม่เจอนะ อืม จะไปเล่นลูกบอล เอ้า อ้อมไปไหนนะ ลูกบอลอยู่นี่ มึนอะไรเปล่า เอ้า งง เมื่อกี้ลูกบอลยังอยู่นี่เลย กำนั้นลูกบอลเป็นอะไรน่ะ บั๊กเหรอ อ๋อ ฉันเป็นม้า ฉันต้องออกกำลังกาย <laughs> อ๋อ Asuna นอน เราไปดู Asuna นอนดีกว่า อ๋อ Kirito Kirito อ๋อ ผมหล่อตลอดอยู่แล้ว อ๋อ เฮ้ย เราเล่นเอง พูดเองทำไมเนี่ย พูดคนเดียวนะ ชอบพูดคนเดียว อ้าว ขับถ่าย ม้าฉี่ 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 คาซามะฉี่ โอเค ออกกำลังกายดี อ๋อ Asuna ตื่นได้แล้วนะ นอนไม่ต้องเต็มก็ได้ ถ้าซิมนอนเต็มเนี่ยมันอาจจะขี้เกียจหรือเปล่า อ๋อ งงงงงเก็บที่นอนยัง ไหนละคอกม้า อย่าให้ Asuna ไปนี่คอกม้าดีกว่า ทำความสะอาดคอกม้า เปิดไฟทุกดวง มืดจะตายไม่เปิดเหรอ นี่ทรงผม Asuna เมื่อกี้ใครเห็นทันมั่ง เป็นทรงผมที่โหลดมาเช่นเดียวกัน Asuna ใส่ชุดอาริและเข้ากว่านะ ว่าไหม นี่ชุดอาริ เป็นจิ้งจอกหรือเปล่า หรือเปล่า นี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของ Kirito กับ Asuna นะ นี่มีหลายคนที่ชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้นะเนี่ย นี่ก็โกยอะไรสักอย่างหนึ่ง มันท่านจะมืดไปเนาะ มันจะติดไฟมากกว่านี้นะเนี่ย โอเคเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวเปียก วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย โอเค อืม ทำอะไรต่อดี ความสนุกต่ำลงเหรอ งั้นเดี๋ยวให้เล่นคอมดีกว่า คอมอยู่ไหน คอมอยู่ไหน รู้สึกว่ามีห้องคอมอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ทางไหน <laughs> คือบ้านแบบซอกมุมมันเยอะมาก นี่ไงห้องคอม มีโน้ตบุ๊กอยู่สองอันนะนะ ก็เลือกได้ เอ้ย อยู่สองเครื่องอยู่ไม่ใช่สองอัน อืม ก็มีแต่งหนังสือคุยแชท อืม อ่า เอาอะไรดี แต่งหนังสือดีกว่า เราจะต้องฝึกก่อนเนาะ ฝึกแล้วค่อยแต่ง อ้อ มันมีแบบอาชีพแบบเขียนไอ้นี่เลยนะ พิมพ์ อ่า แต่งเรื่องสั้นน่ะ แต่งมันก็จะได้ทีละสิบบาท สิบเจ็ดบาท อันนี้แล้วแต่งานละมั้ง ใช่ใช่ มันมีงานอย่างนี้อยู่ แค่พิมพ์เฉยๆก็ได้เงินนะทีละสิบเจ็ด สิบเจ็ดซิมริออน อะไรอย่างนี้ แฮร์รี่ก็ทำมาเนี่ย อย่างเงี้ย นี่ห้องนี้สวยเหมือนกันนะ ดูเป็นม่านเป็นอะไรอย่างนี้ <laughs> สวยหมดเลยบ้านหลังเนี้ย อ้าว จอไม่เต็มอ่ะ จอไม่เต็มอ่ะ อันนี้ MacBook ป่ะเนี่ย เดี๋ยวขอเอากำแพงลงหน่อยนะ ไม่ใช่ MacBook เหรอ โอเค อ่า ก็ฝึกเขียนไปเรื่อยๆนะ ตื่นได้แล้ว Kirito อ๋อ <laughs> ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
Sago.
เปลี่ยนชุดเร็วจังเลย <laughs> นี่ชุด Kirito ชอบชุดนี้มาก อ้าว Asuna หิว Asuna หิว ให้ Kirito ไปทำให้กินดีกว่า สองคนนี้ก็ต้องจิ้นกันอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ อ๋อ ต้องรู้สึกว่าต้องมีย่างไมโครเวฟ โอเค เอา mac and cheese ดีกว่า เอาของต้ม สลัดมันทำง่าย เราต้องเอาอะไรที่มันยากๆ อ๋อ นี่ฉันกลายเป็นพ่อบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> ก็ตอนนี้แหละ อืม อะไรเนี่ย อยากจะทำความสะอาด ความสะอาดอะไรอะ ยังไม่ได้ซื้อเตาย่างใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวซื้อเอาไว้ แล้วก็จะซื้อชิงช้ามาไว้ด้วย
Hmm.
โอเค นี่ก็เป็นของไปโหลดมามันติดมาให้กับบ้านเลยพวกแบบเนี้ย <laughs> สวยมาก สวยมาก ต้องยอมรับมันเนี่ย อืม Asuna แต่งหนังสือเหรอ Asuna มานั่งรอเลย เดี๋ยว Kirito จะทำ mac and cheese ให้กิน นี่ทักษะ ถ้าทักษะตรงนี้เต็มก็จะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งระดับหนึ่งระดับเลยนะ อยากจะล้างจาน โอ้ยอยากทำความสะอาดหมดเลยเหรอ โอเค คือ Kirito เขาเป็นคนเรื่องมากไง เพราะเขามีไอ้นี่อยากนอนบนกองเงินกองทอง แต่อยากจะได้ทีวีแบบดีๆ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนทีวีใหม่เนี่ย เป็นแบบทีวีแบบจอแบนอย่างเงี้ยมันจะดูไม่เข้ากับบ้านนะ ดูดิ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นจอแบนมันจะเอาไปตั้งไว้ตรงไหนอ่ะ ก็คือต้องลบอันนี้ออก แต่มันจะไม่สวยดี อย่างนี้ไม่ได้เหรอ Asuna บอก โอ้ย จะไม่ชอบการรอเลย กินขนมปังก็ได้นี่ <laughs> เนี่ย กินไปดิ กินไม่ได้เนาะ ได้แต่ดู มันเป็นของตกแต่งมันกินไม่ได้ อ้าว วางใส่อะไรเนี่ย <gasps> เออ ผีหลอก ผีหลอก Asuna มากินเลยมา เอ้ย เดี๋ยวมันบั๊กเหรอ ทำไมอ่ะ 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 บอกที บอกที ทำไมมันลอยอย่างนี้ โอ้ย ฝนก็ตกเนี่ย เอ้ย ทำไมมันลอยแบบนี้อ่ะ นำไปเก็บเลย เอ้า Asuna ไปกินที่ไหน กินขนมปังอีกแล้ว ทำไมไม่ไปกินข้างในอ่ะ ข้างในก็กินได้นะ หรือว่าตรงนี้มันเป็นโต๊ะ แล้วมันยังไม่โหลดหรือเปล่า มึนจังเลย เอ้ย ไปเล่นกับม้าหน่อยดิ เดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้ ไอ้ย อร่อยจังเลย Kirito ฝีมือไม่เลว <laughs> Kirito แบบ อือหือ ทำไมมันลอยได้ล่ะเนี่ย โอเคก็ขอจบ part หนึ่งแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ คือเรื่องราวของ Kirito กับ Asuna นะ ก็อย่าลืมติดตาม part สองด้วยเนอะ เดี๋ยว part สองจะเป็นอะไรต้องติดตามใน part ที่สองด้วยละกัน ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ